สวดมนต์กิจกรรมความเพียรครั้งที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี ที่ หนึ่งทับสาม ค่ะ บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบห้า ที่ข้าพเจ้านางสาวญดา ก้องวณิชกุลชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมคทัง สัคเคกาเมจรุเป ขีริสิขรตเต จันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตโรวนาคาหเนเคหาวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชลถลวิสเมยขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติกิยังมุนิวรวัจนังสาโทเมโสนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชา จรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปริสยุคานิ อัฏฐปริสปุคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวายานิ อันตลิเค สัพเพวภูตาสุมนาภวันตุ อาโท ปีสกัจจาสุนันตุภาสตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธะมนุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขถะอปมัตตา ยังคินจิวิตังอิทะวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสวัติโห นาโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสวัติโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะ วัตนาวิจติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสวัติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัตตาจัตตาริจา จัตตาริเอตายุคานิโหนติเตทักขิเนยา สุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตานะมาสาทัตเทนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิขยหารัตถามุทานิพุติงภุชมนา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยะทินตคีโรปัทวิงสิโตสิยาจตุ ภิวาเตอสัมปกัมปิโยตทุปมังปริปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยสุทา คัมภีรปัญเยนะสุเทสิ ตานิกินจาปิเตโหนติภุสัพพมัตตา นะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัม ปิ สังเครัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสุวัติโหนตุ สหวัสสะทัสสนสัมปทายะตยสุธัมมาทิหาตะตาวพันภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจิตัญจะสีลปตังวาปิยทัตถิ เกญจิ จะตูหะปาเยหิ จะ วิปมุตโต ชะจาภิธานานิ อภัพโภ กาตุง อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตสัจเจนะ สวัสดิโหนตุ กิญจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกาเยนะวาจายุทธเจตสาวา อาภัพโภโสตัสสะปกิจทายะ อภัพพตาปทิปทะ ทิฏฐปทัสสวุตตา อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตสัจเจนะ สวัสดิโหนตุ วนาปคุมเพยถาพุทธิตักเคคิมหานามาเทปทมิง คิมเหตทุปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิงปารมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหนตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนะวัง นัตถิสัมภวังวิรัจจิตตายะติเกภวัสสามิภวัสมิงเตคีนพีชาอวิรุณทิชันทาเตชันทานิพพันติทีลายทายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหนตุยานิธาภูตานิสวาคตานิภุมมานิวายานิอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนัมสสามสุวัติโหนตุ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธัมมังนัมสสามสุวัติโหนตุยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังตสังฆังนัมสสามสุวัติโหนตุบทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริตตลาบทย่อสัพพโลควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิโตสัพพวเลมติกันโตนิปโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสันตมะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทานสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอนิตตปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตติงวิโคสหัสเสนะตัตระโคภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอธิตังกินจาภิกขเวสัพพังอธิตังจักขุงภิกขเวอธิตังรูปาทิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุปัสสะปโสอธิโตยัมปิทังจักขุสัพพัสสปัจจยาอุปชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทตกินาโมหกินาอธิตังชาติยาชารามะเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังสาวตสัพพโทอธิโตยัมปิทังโสตสัพพัสสปัจจยาอุปชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอธิตังชาติยาชารามะเรนะโตเกหิปริเทเวหิทุกเคหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิ คานังอธิตังคันธาธิตาคานวิญญาณังอธิตังคานสัพพโสอธิโตยัมปิทังคานสัพพสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอธิตังชาติยาชารามะเรโตเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิ ชิวหาทิตาละสาอธิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัพพโสอธิโตยัมปิทังชิวหาสัพพสัพปติยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอธิตังชาติยาชารามรณียโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติอุปทามิกายโยทิโตภพทัพพาทิตากายวิญญาณัง อธิตังกายสัพพโสอธิโตยัมปิทังกายสัพพสัพปติยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวา ตัมปิอธิตังเกนะทิตังอธิตังราคะกินาโทตกินาโมหกินาทิตังชาติยาชารามรณียโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิมโนทิโตธัมมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัพพโส อธิโตยัมปิทังมโนสัพพสัพปติยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตัง อธิตังชา เกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโรสกินาโมหกินาอธิตังชาติยาชารามรณีโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริสาวโกจักขุสมิงปีนิพินติรูเปสุปีนิพินติจักขุวิญญาเนปีนิพินติจักขุสัพพเสปีนิพินติยัมปิทังจักขุสัพพสัพปติยาอุปัจจติเวทยตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติ โสตัสมิงปีนิพินติทัตเทสุปีนิพินติโสตวิญญาเนปีนิพินติโสตสัพพเสปีนิพินติยัมปิทังโสตสัพพสัพปติยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวา ตัสมิงปีนิพินติชิมหายาปีนิพินติละเสสุปีนิพินติวิ ชิมหาวิญญาเนปีนิพินติชิมหาสัพพเสปีนิพินติยัมปิทังชิมหาสัพพสัพปติยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปีนิพินทติกายสมิงปีนิพินติภุสัพเพสุปีนิพินติกายวิญญาเนปีนิพินติกายสัพพเสปีนิพินติยัมปิทังกายสัพพสัพปติยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุขังวามาทุขังวาตัสมิงปีนิพินติ นามัสมิงปีนิพินติธัมเมสุปีนิพินติมโนวิญญาเนปีนิพินติมโนสัพพเสปีนิพินติยัมปิทังมโนสัพพสัพปติยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวา ตัสมิง วิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพมจริยังกตังกรณียังนาปลังอิทัตถายติปิชานาติติอิทัมโวจะภควาเออัต อภินันทุงอิมัสมิงจาปนะเวยากรณัสมิงพัญญามาเนปัตตัสสะภคุวาสัสสะอนุปาทายวิ อาสะเวหิจิตานิวิมุติงโสติ บทที่สิบสามอนัตตลกสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสัพยาภควา พารานิสยังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตตระโคภควาภิกขุมันเตสิรูปังภิกขเวรูปังอนัตตารูปังจาหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานายิทังรูปังอภาทายะสังวัตเตยะละเพตจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยัสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะ สังวัต ตินะตละปติ รูเปเอวเมรูปังโหตุเอวเมรูปังมาโหสีติ เวทนานัตตาเวทนาจาหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานายิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทจะ เวทนายะเอวเมเวทนาโหตุเอวเมเวทนามาโหสีติ ยสมาจโคภิกขเวเวทนานัตตาเวทนาจาเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทจะ เอวเม เว เอวังเม เวทนาโอโหตุเอวเมเวทนามาโหสีติสัญญานัตตาสัญญาจาหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานายิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทจะ เอวเมสัญญาโหตุเอวเมสัญญามาโหสีติยสมาจโคภิกขเว สัญญาณตาตัสมาสัญญาภัทยาสังวัตตินะจลปติเอวังเมสัญญาโหตุเอวเมสัญญามาโหสีติสังขารายมเน สังขาราอนัตตอนัตตอนัตตาสังขาราจิทังหิ อภาวิสังสุนยิทังสังขาราภัทยาสังวัตเตยุงรับเพจจะ สังขาเรจะ สังขาราเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาโหสีติ นาจลปติสังขาเรตุเอวเมสังขา เอวเมสังขาราโหตุเอวเมสังขารามาเหตุนติ วิญญาณวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจังตังภิกขเวอัตตาภวิสานายิทังวิญญาณังอภัทยาสังวัตติ สังวัตเตยะละเพตจะวิญญาณเอวเมวิญญาณังโหตุเอวเมวิญญาณังมาโหสีติยสมาจโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาเตสมาวิญญาณังอภัทยาสังวัตตินาจลปติวิญญาณเอวเมวิญญาณังโหตุเอวเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมัญญถาภิกขเวรูปังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตตัสมา ตังกิ ตังกิมัญญถาภิกขเวรูปังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมุนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสมิอัตตาติโนเหตุงพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวเวทนา ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสมิอัตตาติโน เหตังพันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิจาวา ติอนิจจาพันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลัง ตัสมา ตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคปัจจุปันนังอัจฉตังวาเพทาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเลสันติกาวาสัพเพสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัตมินาเมโสเมอตาติโนเหตังพันเตสัมมัน สัมมปัญญายะสัพพะทัพพัง ยถาภูตังสัมมปัญญายทัพพังยากาจีเวทนาตีตานาคชุปัจจุปันนาอัจฉตังวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสมัตมินาเมโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต สัพพา เวทนา เนตัง มะมะ เนโส มัตถมิ นะเมโส เม อัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะ ทัฏฐัพพัง ยากาจิ สัญญา อตีตานาคะจุปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ยัปปะณีตาวา ยาทูเรสันติเกวา สัพพา สัญญา เนตัง มะมะ เนโส มัตถมิ นะเมโส เม อัตตาติ โนเหตัง เมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญา ทัฏฐัพพัง เยเกจิ สังขารา อตีตานาคะจุปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปะณีตาวา เยทูเรสันติเกวา สัพ สัพ สัพเพสังขารา เนตัง มะมะ เนโส มัตถมิ นะเมโส เม อัตตาติ โนเห นะเมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญา ทัฏฐัพพัง ยังกิญจิ วิญญาณัง อตีตานาคะจุปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปะณีตาวา ยันทุเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณัง เนตัง มะมะ เนโส มัตถมิ นะเมโส เม อัตตาติ นะเมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญา ทัฏฐัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก รูปัสมิงปี นิพพินทติ เวทนายะปี นิพพินทติ สัญญายะปี นิพพินทติ สังขาเรสุปี นิพพินทติ วิญญาณัสมิง นิ วิญญาณัสมิงปี นิพพินทติ วิญญาณังทัง นิ นิพพินทติ นิพพินทัง วิรัตติ วิราคา วิมุตติ วิมุตตัสมิง วิมุตตเมติ ญาณัง โหติ ขีณาชาติ ภูสิตัง พรหมจริยัง กตัง กรณียัง นาปรัง อิทัตตายาตีติปชานาติติ อิธัมมโวจะ ภควา อัตตมนาปัญจวัคคียา ภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยากรณัสมิง ภัญญมาเน ปัญจวัคคียานัง ภิกขุอนุปาทายะ อัสสะเวหิ จิตานิ วิมุตติงสูติ